การเกิดมาเป็นชีวิตมนุษย์หรือสัตว์ต่างๆเนี่ยทำอะไรลงไปทั้งหมดก็เพื่อความสุขทั้งนั้นแหละไม่มีอื่นจากนี้หรอกมีเป้าหมายสูงสุดของชีวิตแล้วเพื่อให้ได้สุขเวทนาความรู้สึกสุขที่ยั่งยืน จริงๆมีใครจะเถียงไหม อยากได้ทุกข์ที่ยั่งยืนอยากได้เฉยที่ยั่งยืนเฉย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 บื้อบื้อ หรือทุกข์เลยอยากได้ไหมล่ะทุกข์ทรมานที่ยั่งยืน อยากได้ไหมเฉยเฉยชาที่ยั่งยืน ไม่เข้าท่านะทุกข์ก็ไม่เข้าท่าเฉยเฉยชาก็ไม่เข้าท่า แต่สุขเนี่ยยินดีพอใจสุขใจสดชื่นมีชีวิตชีวาดีไหมดีมีอะไรดีกว่านี้ไหมไม่มีเห็นไหมมันก็ต้องการได้อันนี้แหละคนเราที่ต้องการความสุขความสดชื่นมีชีวิตชีวาความร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลนะนี่แหละเป็นสิ่งที่ชีวิตต้องการ ความแกล้วกล้าอาถรรพ์มันไม่มีอย่างอื่นหรอกนอกจากอันนี้